งามมาก ทางเดินเข้าไปนะครับ เราจะเข้าไปข้างในกัน วันนี้จะไปไหนกันคะ
ไปดูพญานาคค่ะ
ไปดูพญานาคข้างในไปเลยไปเลย ดูบรรยากาศริม ในนี้นะครับริมทางก็มีต้นไม้ อะไร เครือไม้ต้นไม้ดอกไม้ก็มีครับ ทางเข้าไปข้างในกัน เดี๋ยวจะไปชมวัง พญานาคกันข้างใน ไป เดินเข้าไปเลยครับจะเลี้ยวขวาแล้วเลี้ยวซ้ายก่อน เลี้ยวขวาก่อนใช่ไหมไป เลี้ยวขวาก่อน บรรยากาศภายใน วังบาดาลนะครับเนี่ยเป็นทางเดินทำเข้ามา คุณลูกขาวันนี้มาที่ไหนคะ มาที่วังพญานาคใช่ไหม
ใช่
มาดู พญานาคอยู่ข้างในนะเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันนะคะ โอเคค่ะไป นี่จะถึงแล้ววังพญานาค มีหน้า องค์เทวรูปนะครับ อยู่ ข้างถ้ำ ข้างวังพญานาคครับ
เชิญได้เลยนะครับ ดอกไม้บูชา
นี่คือองค์พญานาค วังพญานาค เราจะเข้าวัง นาคาแล้วนะครับวังพญานาค โอ้สวยครับสวย สวยงามมาก เห็นไหมครับ เราดู วนๆไปข้างในนะครับ เดี๋ยวเรามาไหว้องค์พระจักรพรรดิกันต่อนะครับ เราดูรอบๆไปนะครับ สวยงามมากครับ ภายในวังพญานาคนะครับ เฮ้ยเจออะไรล่ะลูก โอ้ยลูกแก้วลูกแก้วเหรอ ลูกแก้วเอ้ยสวยไหม สวยโอ้โห สวยเลยดูในกล้องนี้สวยไหม สวยเลยอ่ะ โอ้โหไข่น้อยก็มี
อะไรสวมที่ปู่เลยครับ
ในด้านหัวขององค์พญานาคนะครับ
วังนาคายินดีต้อนรับครับเดินทางมาเหนื่อยๆนั่งพักก่อนได้ครับ
ก็ลำตัวจะขด แล้วก็ ปลายหางก็จะมาทางนี้นะครับเห็นไหม นี่คือปลายลำตัวทางปลายหาง นี่ก็คือทางปลายหางขององค์พญานาคนะครับมาสิ้นสุดอยู่ตรงนี้ครับ บรรยากาศภายในดูร่มรื่นมากเลยนะครับ ดูดิเดี๋ยวถ่ายให้ดูรอบๆนะ ผู้คนก็มากราบไหว้กันเยอะแยะมากมายเลยครับ ดูร่มรื่นมากเลย ดูภายในนะครับ ดูร่มรื่นมากเย็นนะครับเนี่ยอากาศร่มรื่นทั้งเย็นทั้ง
เลยครับวังนาคายินดีต้อนรับนะครับผมเชิญได้เลยนะครับ
มีน้ำไหลด้วยนะ
เดินทางมาเหนื่อยๆนั่งบูชาปู่จะอยู่ทางมองกลางด้านนี้นะครับผม
สำหรับคลิปนี้ใบบุญอิ่มใจฝากกดติดตามกดไลค์ด้วยนะคร
วังนาคายินดีต้อนรับครับ เชิญได้เลยครับคุณพี่ดอกไม้บูชาปู่ได้เลยนะครับ
ับ สวัสดีครับ